ครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไก่ชนนะครับทุกซุ้ม ทุกฟาร์มนะครับ วันนี้ซุ้มซุปเปอร์วีฟาร์มนะครับของเราก็ มาอัปเดต ลูกไก่นะครับ สำหรับชุดนี้ นะครับ ไก่อายุประมาณเดือนครึ่งนะครับ ชุดนี้มีอยู่9ตัวนะครับ จะเป็นชั้นหลานของ เจ้าสิงโตนะครับ แม่นี้เป็นแม่ลูกสาวสิงโตนะครับ ส่วนพ่อของเด็กๆชุดนี้จะเป็น ลูกชายลาเต้ ภานุ หรือ หนุ่มโรงหมี่นะครับ คอกนี้ได้9ตัวนะครับ สรุปแล้วก็จะเป็น ชั้นหลานของ เจ้าสิงโต ชั้นหลานของ เจ้าลาเต้ นะครับพ่อเป็น ลูกลาเต้ ส่วนแม่ก็จะเป็นลูกสาวสิงโตนะครับ ครับ ก็ฝาก เพื่อนๆ ท่านที่ชอบ ไก่ชนนะครับ เราก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบนะครับในสายพันธุ์ไม่ว่าจะ นำไปพัฒนาต่อยอดหรือจะนำไปเลี้ยงชนนะครับ สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ เรื่องราคาก็จับต้องได้นะครับ โทรมาคุยกันนะครับ ที่เบอร์โทร 094 451 7299 นะครับทวนอีกทีนะครับ 094 451 7299 นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามซุ้มของเราด้วยนะครับ ซุ้มซุปเปอร์วีฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับ